สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยค่ะคุณหญิง <laughs> อุ้ย เอฟ ซี สองครอบครัวนี้น่ารักจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ติดขึ้นอย่างนี้แล้วไอ้นี่ไหมอุ้ยผู้บ่าวฝรั่งมากผู้บ่าวแขกมากแล้วบัดที่เนี่ย เพิ่นวางอย่างผู้บัน ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล friend spicy rice noodle salad <laughs> chicken feet มาเด้อ ตำตีนไก่ I no speak English นะคะ พี่หญิงแปลให้หน่อยพี่หญิง เขาว่าอะไรนั่นน่ะ ผู้บ่าวแขกน่ะ เลยเที่ยงคืนแล้วเขาก็หลับกันหมดแล้วเนาะ กว่าจะได้ไลฟ์ ประบานข้านางเบิงบอลอยู่ เบิงบอลประสันเบิงมวย เขากับนางทามันนี่นะ คุณมาดวง แซ่บแซ่บ เข้มมันมันก็เข้มอยู่ละ แต่เค็มไม่มาก รอย <laughs> เปย์ให้หน่อยค่ะ คุณหญิงเปย์ให้แม่รถสแม่ บ่าวแขกมันบ้าอีหยังภาษาอีหยังน่ะนะ มีแต่ผู้บ่าวแขกมาหรอก วันนี้ต่างชาติ มาไม่ค่อยเยอะเดี๋ยววันเนี้ย ปกติต่างชาติสิมาหลายเด้อ แกเลยมือนั่งมุนอุ่ยปุ๋ยโอ้ยแกะไม่สวยเลย ไม่เลิศเลยวันเนี้ย เอาไหมเอาไหม สื่อมากจนเนา <laughs> แปลยากใช่ไหม ไม่รู้ภาษาอะไรภาษาอินเดีย แขกอินเดียน่ะ ภาษามาแบบว่ามันแปลไม่ได้อะ เหมือนภาษารัสเซียอย่างเงี้ย รัสเซียมาจะบอกอีหยัง ยิ่งเก่งภาษาอยู่ ส่วนนี้น่าจะหลับแล้ว